สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับ ถ้าจะพูดถึงนะครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาหรือในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับก็คงจะไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนที่มียอดขายนะครับหนังสือการ์ตูนเนี่ยได้โดดเด่นนะครับแล้วก็ดีเลิศนะครับเท่ากับการ์ตูนอย่างวันพีชอีกแล้ว และพวกเราก็คงจะนึกภาพไม่ออกแหละครับว่าถ้าหากการ์ตูนวันพีชเนื้อเรื่องยังไม่ได้จบลงไป มันจะมีการ์ตูนเรื่องไหนที่บังอาจนะครับจะมาแซงหน้าการ์ตูนอย่างวันพีชนะครับที่มีการปูเนื้อเรื่องการสร้างพื้นฐานนะครับมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ล่าสุดนะครับเรื่องน่าเหลือเชื่อได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับมีแววและทีท่าว่าการ์ตูนโจรสลัดวันพีชในตำนานจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับยอดขายหนังสือการ์ตูนในปี สองพันสิบเก้า อีกแล้ว โดยมีการ์ตูนน้องใหม่มาแรงเรียกชื่อยากนะครับอย่าง Kimetsu no Yaiba นะครับที่มาแรงแซงทางโค้งนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้เขามียอดขายการ์ตูนนะครับรวมทั้งปีเนี่ยแซงหน้าการ์ตูนอย่างวันพีชไป ซึ่งพวกคุณนะครับอาจจะไม่เชื่อแหละครับว่าในช่วงต้นปีนะครับการ์ตูนอย่างดาบพิฆาตอสูรนะครับมียอดขายเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านเล่มเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าวันพีชในช่วงเวลาเดียวกันนะครับถึง สาม เท่าตัวด้วยกัน ซึ่งถือว่าน้อยกว่ามากเลยนะครับจนในปัจจุบันนะครับมีการประกาศแหละครับว่าการ์ตูนอย่างดาบพิฆาตอสูรนะครับมียอดขายถึง เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเมื่อเทียบกับวันพีชนะครับที่ทำยอดไปได้เพียง เก้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เล่ม จึงทำให้นะครับการ์ตูนอย่างดาบพิฆาตอสูรนะครับมียอดขายแซงหน้าไปกว่า สองแสน เล่มแล้ว ซึ่งดูทีท่าแล้วความห่างนะครับมันจะห่างมากกว่านี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งมากๆ หรือมีคนนะครับนำไปคอสเพย์ก็บ่อยนะครับทำเป็นมีมนะครับใน Facebook ก็บ่อยเหลือเกินนะครับหรืออย่างที่เรานะครับเห็นกระแสมาในช่วงเดือนที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่ามีการนำไปทำเป็นหนังโป๊เลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ จึงทำให้นะครับกระแสที่มันร้อนแรงนะครับจึงทำให้หลายคนเนี่ยก็ไปติดตามไปรับชมนะครับแล้วก็ไปซื้อเล่มเก่าๆมา จึงทำให้นะครับช่วงระยะเวลาที่เหลือนะครับมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่วันพีชนะครับจะกลับมาแซงหน้าได้อีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าตอนนี้นะครับวันพีชก็ดำเนินเนื้อเรื่องนะครับไปช่วงของวาโนะใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนแหละว่าในภาควาโนะตอนนี้เนื้อเรื่องก็ค่อนข้างอืดๆไปหน่อยนะครับแต่อย่างที่เรารู้ดีแหละครับว่ามันก็นับได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยแหละครับที่การ์ตูนน้องใหม่มาแรงขนาดนี้นะครับที่จะสามารถทำยอดขายการ์ตูนนะครับแซงหน้าวันพีชไปได้ คืออย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการ์ตูนน้องใหม่มาแรงเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพันแมนเอ่ยหรือ Attack on Titan นะครับแต่ว่าการ์ตูนเหล่านั้นนะครับก็ไม่เคยนะครับที่จะแซงหน้าการ์ตูนอย่างวันพีชไปได้เลย แต่การ์ตูนเรื่องนี้อะไรล่ะคือจุดเด่นอะไรล่ะทำไมถึงทำให้นะครับถึงสามารถแซงหน้านะครับการ์ตูนอย่างวันพีชไปได้เอาเป็นว่าแค่ปีเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมแล้ว โดยสาเหตุหลักๆเลยนะครับก็คือเนื้อเรื่องนะครับของการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับหรือ Demon Slayer เลยเนี่ยเนื้อเรื่องนะครับมันไม่ยืดเลยนั่นแหละครับเนื้อเรื่องนะครับมันทุกตอนเลยต้องพูดเลยว่าสู้กันตั้งแต่ตอนแรกนะครับจนถึงปัจจุบัน คือเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ทำการยืดนะครับเรียกว่าอาจารย์แกเนี่ยใส่อะไรได้แกก็ใส่ไปหมดเลย จึงทำให้นะครับตอบโจทย์แล้วก็ถูกใจนะครับแฟนๆเป็นอย่างมากบวกกับกระแสที่ว่าดีนะครับจนคนไปตามอ่านและไปตามหากันนะครับจึงทำให้ยอดขายเลยเนี่ยมันพุ่งมานั่นแหละครับทุกคนนะครับก็เริ่มนะครับไปตามหาตั้งแต่เล่มหนึ่งเลยจนถึงเล่มปัจจุบันนะครับจึงทำให้การ์ตูนเรื่องนี้สามารถแซงหน้าวันพีชไปได้นะครับแต่เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีแหละครับว่าปีหน้านะครับกระแสมันจะแรงได้แบบนี้หรือเปล่านะครับหรือวันพีชนะครับอาจจะทำอะไรบางอย่างหรือไม่ในการที่จะสามารถแซงหน้าไปได้ แต่อย่างที่ผมพูดไปเลยครับว่าโอกาสมันน้อยมากๆแล้ว เพราะว่าตอนนี้กระแสนะครับมันมาแรงแซงไม่หยุดจริงๆ แต่ก็ถือว่าเป็นกำไรแก่ผู้ชมนะครับเพราะว่านานๆทีนะครับจะมีการ์ตูนที่สนุกนะครับและสามารถนะครับมาโดดเด่นได้ขนาดนี้ และพวกเราก็ได้แต่หวังแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับจะสามารถรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีขนาดนี้นะครับจนสามารถนะครับขึ้นมาแบบเบียดเบียดนะครับวันพีชได้ถือว่าเป็นอะไรนะครับที่เป็นกำไรของผู้ชมมากแล้ว โดยตอนนี้ก็เหลือเวลาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นนะครับก็ต้องมารอลุ้นรอดูแหละครับว่าเขานะครับจะสามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ยาวนานหรือเปล่า หรือจะโดนวันพีชแซงหน้าไปหรือไม่ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการต่อสู้ทางด้านการขายนะครับหนังสือการ์ตูนพวกนี้ แต่เป็นอันว่านะครับก็ควรสะสมทั้งสองเรื่องเลยนะ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยนะครับ และใครนะครับที่ไม่ได้กดติดตาม Facebook Fanpage OverReview ฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสั้นๆวันนี้ขอขอบคุณครับ